ไร่อ้อยเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่เศษของเพชรสีไก่แก้ว ชาวบ้านตำบลหมากย่าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี อยู่ในเขตสนามฝึกยิงปืนใหญ่กองทัพบก
ถ้าแต่ละอันละอันรวมกันแล้วเมื่อใด
เธอได้รับที่ดินแปลงนี้มาจากพ่อ และใช้ทำกินมาตลอด 30 ปี เธอบอกว่า 70 ปีก่อน ปู่มาถางป่าจับจองที่ดินเนื้อที่เกือบ 80 ไร่บริเวณนี้ และแบ่งให้ลูกๆทำกิน โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆ ปี 2565 มีโครงการหนองวัวซอโมเดลนำร่องแบ่งที่ดินทหารให้ชาวบ้านเช่าทำกิน กรมธนารักษ์เข้ารังวัดพื้นที่ เปิดให้ผู้ที่ทำกินในเขตสนามฝึกยิงปืนใหญ่ ลงทะเบียนรับคำขอเช่าที่ราชพัสดุ มีการสอบสวนสิทธิ์ เธอตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ เช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายคน ขณะนี้ผ่านการตรวจสอบแล้ว และทำสัญญาจ่ายค่าเช่าที่ดิน คาดว่าอยู่ที่ไร่ละ 200 บาทต่อปี
ใช่ค่ะ จ่ายค่าเช่าไร่ละ200 ความรู้สึกของเรา เราก็บ่มีหลายเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นเราไปเช่าคนอื่นมันก็แพงกว่าอยู่ แต่ว่าเพิ่นมาให้แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง ก็บ่ดีไปอีกแบบหนึ่ง เผื่อเราบ่มีเงินให้ เรื่องของเรื่อง แต่ว่าก็ยังดีกว่าเราไปเช่าเขาเจ้าอยู่ เพราะว่ามันแพงกว่ากัน
สนามฝึกยิงปืนใหญ่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 3 มีเนื้อที่กว่า 39,000 ไร่ ในจำนวนนี้เกือบครึ่งมีชาวบ้านเข้าไปทำเกษตรในช่วง 70-80 ปีที่ผ่านมา แม้กองทัพบกยืนยันยังใช้ประโยชน์เต็มพื้นที่ แต่เนื่องจากที่ผ่านมาการใช้พื้นที่ร่วมกันกับชาวบ้านเป็นไปด้วยดี ตรวจสอบไม่พบการเข้ามาของนายทุน จึงทำโครงการบริหารจัดการที่ดินราชพัสดุในความครอบครองของรัฐเพื่ออนุญาตให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์โดยชอบตามกฎหมาย เรียกว่าหนองวัวซอโมเดล ที่ดินสนามฝึกยิงปืนใหญ่ 9,276 ไร่ ที่กลายเป็นพื้นที่การเกษตร จะถูกนำมารังวัดแบ่งเป็น 1,597 แปลง ให้ประชาชนที่เข้ามาทำกินก่อนวันที่ 4 ตุลาคม 2546 ทำสัญญาเช่ากำหนดจะมอบสัญญาเช่าให้กับชาวบ้านอย่างน้อย 300 คนภายในสิ้นปีนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ
เวลาจะเข้าทำการฝึกก็จะแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้รับทราบนะครับ เพื่อป้องกันผลกระทบ แล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยจากการฝึก นะครับ อันนี้ทางชาวบ้านเนี่ยก็ต้องการที่จะ เข้าทำกินในลักษณะคือถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ก็มีข้อเรียกร้องอยากจะขอ ให้ทางกองทัพบกเนี่ย จัดเป็นพื้นที่เช่าให้กับเขา นะครับ เพื่อให้ความสบายใจในส่วนนี้ นะครับ ประกอบกับว่าทางรัฐบาลแล้วก็กระทรวงกลาโหมได้มี นโยบาย เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเรื่องที่ดินทำกินตรงนี้
ตรงนี้มันก็มีเงื่อนไขของการโอนสิทธิการเช่าอยู่นะครับว่าโอนสิทธิการเช่าได้มันต้องโอนสิทธิการเช่าได้กับทายาทเท่านั้น เราเองก็พยายามหามาตรการป้องกันตรงนี้เนี่ยว่าเราเพราะว่าพูดกันตรงๆก็คือ สุดท้ายแล้วก็โอนให้นายทุนใช่ไหมครับเราก็ต้องตรงนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะนำประเด็นนี้นำเรียนหารือไปยังกรมธนารักษ์เพื่อกำหนดเงื่อนไขที่มัน เพื่อที่จะให้การกระจายที่ดินเนี่ยมันไปสู่มือเกษตรกรหรือราษฎรในพื้นที่จริงๆไม่ใช่สุดท้ายแล้วไปรวมอยู่กับมือนายทุนซึ่งเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลย
กระทรวงกลาโหมและกรมธนารักษ์ได้เตรียมทำโครงการลักษณะเดียวกันนี้ในอีก 3 พื้นที่ คือพื้นที่ของกองบัญชาการกองทัพไทย อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อที่กว่า 2,300 ไร่ พื้นที่กองทัพเรือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ กว่า 300 ไร่ และพื้นที่กองทัพอากาศ สนามบินนครพนม กว่า 500 ไร่